สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ มาดูกิจกรรมแรกกันนะคะ เรามีพิซซ่าอยู่เศษ6ส่วน8ของถาด ถ้ากินไปเศษ2ส่วน8ของถาดจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือพิซซ่าของเรานะคะ มีเศษ6ส่วน8กินก็คือการที่ลบออกเอาออกนะคะอ่ะ นักเรียนก็จะดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ให้นักเรียนนับนะคะว่าที่ยังไม่ถูกกากบาทมีอยู่กี่ชิ้น จะนับได้ว่า มีอยู่ทั้งหมด เศษ อะไรคะเศษ4ส่วน8นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ของ การลบอันนี้กันนะคะ ก็จะได้ว่า เศษ6ส่วน8นะคะของทั้งหมดนะคะลบที่เอาออกไปก็คือเศษ2ส่วน8ก็จะเท่ากับที่เหลือก็คือเศษ4ส่วน8นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้มีแถบสีเขียวอยู่ทั้งหมดเศษ5ส่วน5ของ แถบกระดาษนะคะดึงเอาออกไปเศษ2ส่วน2ของแถบกระดาษดึงเอาออกก็คือ การลบนั่นเองนะคะ เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันได้ว่าเศษ5ส่วน5ลบเศษ2ส่วน2เท่ากับเศษ3ส่วน5นะคะ หรือนักเรียนจะสังเกตได้ว่า เราจะเอานำตัวเศษมาลบกันและตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองนะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเศษ4ส่วน4ลบเศษ2ส่วน6นะคะ ก็คือเอาเศษ4ส่วน6ลบเศษ2ส่วน6เอา4มาลบ6แล้วก็เศษ ส่วนยังคงเดิมนะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำกันได้ดังนี้เลยนะคะก็คือเอา เศษมาลบกันตัวส่วนยังคงเดิมก็จะได้เท่ากับ เศษ4ส่วน6ลบเศษ2ส่วน6เท่ากับเศษ2ส่วน6นั่นเองค่ะ เราจะมาสรุปกันนะคะว่าการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ก็คือ การที่เรานะคะ นำตัวเศษมาลบกันนะคะแล้วตัวส่วนเนี่ยยังคงเดิมเอาไว้นะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ